ง่ายจ้ะ นี่แหละมุกแซ่บจ้ะ
ว่าสิมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องพี่น้อง แต่ว่าสร้างบ่อยู่ครับ ก็เลย
ให้เห็น
แวะร้านเจว่าว่าสิมาซื้อตำบักหุ่ง ปัดที่นี่ มาพ้อยายหลอด เพิ่นตำสู่กันกินแล้ว ก็เลยสิบ่ซื้อเด้บัดที่นี่แต่ก็ซื้อคือเก่าหรอวะกินก้อนก็ได้ครับ อืม
นี่อ่ะ
อ่าไม่ใช่เนื้อมันถ่ายกินอยู่อืม
อืม
ได้ลาบหมูมาใส่
ลาบหมูผัดเผ็ดกับเขาอยู่โรงเรียน
ยาย บ่โอ้เอายายไปเฮ็ดกับข้าวอยู่โรงเรียนบ่
เออ
อันเฮ็ดอยู่โรงเรียนบ้านม่วงเฮานี่บ่
มันม่วง
อืมโอ้ ป้าดังเรียนได้กินกับข้าวดีเนาะ
อืม
ผัดเปรี้ยวหวานลาบหมู
แซ่บบ่ยายตำเองคือเจ๊ ตำนี่ครับ
อืม
เจ๊บ่ตำบ่
ไฟละตำ
โอ้ยายตำ
อืมเอาไปใส่ชูรสหลาย
ถึงได้จ้ะ
อืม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 โอ้ยมาใส่สูตรบ่กินดอกยาย
กินใช่ไหม
เอา
ลองซิมกันหน่อยนะ
กินนะ
ซิมึง ของผมต้องใส่สูตรเด้อครับเด้อเด้อแม่
จ้ะ
แม่แม่บ่
ครับปะ อืมนะ เอามากินข้าวเนี่ยข้าวเนี้ย
ยายตำมันบักฮุงออกรส สมัยโบราณครับพี่น้อง
บ่
ครับปะ
คกละสลึงใส่ใบตองกล้วย
บ่
กินแล้วเลี้ยใบตองกล้วยย้วนขามหัวนี่รสนี่เลยพี่น้องครับ อืม ลาบหมูแต่แซ่บอยู่ เดี๋ยวครับรอให้เพิ่นกินข้าวก่อนตำให้ผมคงนะครับเด้อบ่ใส่น้ำตาลนะครับ
จ้ะ
พี่น้องครับ อันย้ายผม บ่ทันได้อยากปานใด
เอา
อืม
กิน
มื้อนี้ ลงของมื้อแรกครับ
ใหญ่เนี่ยจ้ะ
อืม ลงของวันแรกนะครับ กล้วย อ่าเจว่ากับสีด้วยย้อนขายกล้วยเนาะ
จ้า
อืม มื้อใดก็มีแต่กล้วยเต็มอากลากอยู่ อืมแม่พุ่นกะ กล้วยกล้วยคือเป็นสีน้อยแบบที่นี่ บ่บ่คือได้ห่มผ้าห่มให้มันมันหนาวบ่ กล้วยหนาวบ่นี่ โอ้พี่น้องครับ ว่ามันกล้วยหนาวบ่ได้เพิ่นเอาผ้าห่มห่มไว้อยากให้มันสุกไว้พ่นนะอืม ผมน่ะว่ามันกล้วยหนาวเด้อผ้าห่มมาห่มให้มันติสันดอก บ่ได้ดอกบ่แม่น เอาเอาเป็นหยังมันเกี่ยวกันหยังมันเอาวะ คือจังไดบ่เข้าใจดอกผู้บ่มกล้วยเป็น ฮะ อะไรก็
เอาตัวผมผ่าแล้วครับ
เอออืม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 
ต้องผ่าแล้วทอด
เออ
ทอด เดี๋ยวเพิ่ม
แซ่บบ่ยาย อืมพูนพี่น้องครับสามร้อยยายหลอดคักแท้ ชี้ไปหอดอุดร อายุหลายแล้วเด้ยายแต่ว่ายังแข็งแรงอยู่
เจ็ดสิบแล้วเจ็ดสิบแล้ว
เจ็ดสิบแล้วอืม
มากินให้แม่
ยายได้เจ็ดสิบบ่
เจ็ดสิบนะ
โอ้บ่ทันได้หลายดอกคันเจ็ดสิบปีหนึ่ง
เอา
แต่แม่ว่านี่เพิ่น
กิน เออสามสิบปีนะ
แม่ว่าสามสิบปีครับพี่น้อง <laughs> อ๋อ อันนี้แจ้งเสร็จตั้งแต่เช้านี่ผมแบะมาเห็นอยู่
เอาไปทางหน้าเนี่ยนะ
โอ้ บ่ว่านั่งเหนือนบ่จิอันนี้ยังไงซุปน้ำใหม่
อืมแซ่บเลย
แซ่บอยู่พี่น้องครับแซ่บอยู่เอา โอ้ยจำซุปไอ้จำซุปน้ำใหม่จะจะค้ำ
กินกินเนี่ย กินเนี่ย
กินต้ม
กันนะ
กินใช่นะ
ลอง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 ซิมกันจังหน่อย
อืม กินเนี่ยเสือ
บ่ครับก็จะกินอยู่นี่แหละครับ
กินลาบหมูเพีย
เอาดิมากินเนาะ
เนี่ยลาบหมู
กิน
ผมจะกินไม่แซ่บครับ
กินคน
แล้วลงเมื่อไหร่
เอา
ลงเมื่อไหร่ครับ
เอา
โอ้ย
เลย
บ่ซื้อหรอกพี่น้องหันวางสั่น
เออ
อืม
กินเลย
กินนะชัว
อืมบ่ซื้อหรอก
กินเนี่ยมาซื้อกับย่ากินเขาเนี่ย
ซื้อ วางซื้อไปแล้วก็จะกินบ่แซ่บนะ
เมีย
อื
ทำให้อิ่มเหรอเนี่ยคือว่าไง
ได้ตัวดีบ่บอกพี่น้องทำไม
โอ้ย
มได้
ฮะ
นี่มาถามเรื่องเรียกผม ผมพอแล้วครับเรื่องเรียก <laughs> จบแล้วครับหวยไม่มีแล้ว
เอาบ่
อืม
ไม่ว่ากัน
อืมนี่ว่าไม่ถือเสียพี่น้องมันดาว
บอกเขาได้แต่
อืม บอกตายมาถือเสีย พันบอกพนา
บ่
ย้ายหนึ่งพันว่า
จะไปบอกเขาอย่างบอกเสือซะเข้า
เป็นน้ำเจ้าครับ เจ๊บอนละพันไปจุดทูบ
เด้
ไปซื้อแล้วก็บ่ถือกพนา
ว่า
อืม
เสียเสียเนาะ
ไม่ต้องไปจุดอีกพนาว่า
ชอบเยอะ
เด้
อืม
ไม่ถึงอ่ะ เจ้าอ่ะ กินเขาไม่ถูก
กินรสกินเขาให้หมด
แซ่บอยู่พี่น้องครับ
เหนียว
อืม
ขายไม่นิ่มฮะ
อ๋อกินได้ ตำหุ้งได้รสชาติดีว่าพิษว่ายายบ่ใส่นั่น
บ่
เขาว่ากินน้ำห้วยยากเขาว่าอยาก
ได้ซื้อ
กินซะแล้วเนี่ย
ได้ซื้อ
บ่ใส่ผงชูรส
เกิดบ่มา
อืม นี่แหละครับพี่น้องหันกินบ่ใส่ผงชูรสกับบ่นัวสิล่ะ
กินลาบหมูแซ่บ
อืม แสดงว่ายายบ่ใส่ผงชูรสจะอันตัวนี้
อืม
โอ้บ่ได้ทายทั้งปีจังสิเห็น ความงามของแม่วอครับ
แซ่บครับ ลาบหมูแซ่บอยู่ลาบหมูหรอครับ
โอ้ยไผตู้ ติดอยู่ตัวนี้ไหม อืมติดอยู่ติดอยู่
ยอดบ่ง่ายไหม
อืมอืมอืม ติดอยู่
บอกว่าอย่าเอาใบกูดๆไว้ค่อยไว้สด
อืม ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เสียไว้สำนีละเดี๋ยวร้อยเพิ่นตำหูให้กัน ตำนี่ดอก
เปล่าปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนสิเว้าพื้นไหมยายหันผมบ่ซื้อไหม
เอาเสียว่าเพื่อนเนี่ย
เขาเจ้าสิเว้าพื้นว่า มาซื้อตำหูน่ะมาพ่อตำหูก็กินฟรีเนาะกินแล้วก็บ่ซื้อสิว่าอีละ
เฮ้ย
นี่ล่ะผู้สิว่า
ไม่รู้ว่า
เคยบายผัวเทีย เคยบายผัวเทีย
ครับพี่น้องครับคลิปนี้ไว้สำนีอยู่ดีมีแห้งสุขุมค้นความเจ็บยาสลายความไข่ยาสมีครับว่าสิมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถ ก็เลยผ่านร้านเจว่าไปไปฮอดร้านสวมเขาเจ้าปิดครับ แต่กลับมามาพอย่ายนะครับครับ อ่า
ก็ต้องแซ่บปะ
แม่ว่าเพิ่นกำลัง
ขึ้น
หากับเขาวกับน้ำมาสู่กันกินอยู่มาเบิ่งแล้วตำบักหุ่งครับเป็นตาแซ่บหลายอันนี้ว่าใส่ผงรสตามหมูก็เป็นตาแซ่บอยู่ ซุปหน่อไม้ก็เป็นตาแซ่บอยู่
อืม ยังไง กินเนี่ยเขา
ไปแล้วพี่น้องครับ
ฮะ เขาเขาจะเขาจะชิม
เจ๊จ้า บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายฮะอืม
กินข้าวสิ
เขาเนี่ยเขาจะเขาจะชิม
เออ เดี๋ยวสีท่าอยู่นี่ไหมอืม อันนี้ต้มเส้นมัดตะหึงนี่
โอ้ยซื้อบุเจ้าเขาว่ากินเคยมาแล้วมาแล้วครับเขาหลายอย่างเขากินบ่ลง
อืมกินบ่ลง
อืม
คิดฮอดผู้บ่าวแขกพี่น้อง
อืม
ใจ เจว่าเราคิดฮอดผู้บ่าวแขกผู้บ่าวแขกเขากลับแล้ว เขากลับประเทศเขาแล้วเด้อนี่
โอ้
อืม แม่นบ่
นะครับแล้ว
กลับมื้อใด
บ้าน
สมว่าเจ้าเป็นเงาเงาๆเนาะ <laughs> บ่เล่นๆแม่นอีหลีตัวนี้แม่
อืมถ้าเขาที่ถ้าเขาอยู่
บ่
เสียมาบ้านขาบ้านจีบจีบ
ถ้าเกิดว่าเขาบ่มาเลยเห็นไหม
บ่มา
ถ้าเกิดเขาบ่กลับมาอีกเจ้าสิบ่ฮ้องไห้บ่ สิบ่ได้ขายที่ขายทางน้ำไปฮอดอินเดียพุ่นบ่ที่นี่โอ้ยเนาะอืมไปแล้วพี่น้อง
หนังสบายผู้